สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า ลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดียวดำได้ สีก็คือลูกค้าเพิ่นเลือกเองนะคะคันนี้เป็น ล้อเดียวดำได้ค่ะอ่าช่างเพิ่นใส่เพลากระบะ สามารถรับน้ำหนักได้สามตันครึ่งต่อเที่ยวค่ะคันนี้จะมีหมวกและกับบันได เปิดข้างได้สองข้างแล้วก็ด้านท้ายอีกด้านหนึ่ง ใส่กระทะเป็นกระทะขอบสิบห้าค่ะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ สภาพใส่งานได้อีกโดนอยู่ค่ะ สีคือลูกค้าเพิ่นสั่งสีเหลืองข้างนอกสีเหลืองข้างในเป็นกระบะสมค่ะเหล้าสีดำกะสามารถถอดออกได้ เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปของอูช่างบอยกะให้โทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อค่ะถ้ายังบ่ทันได้มีใส่ ตอนนี้รุ่นดำตอนนี้ขายอยู่ สามหมื่นแปดพัน เด้อค่ะเพราะว่าเหล็กมันขึ้นราคาก็เลยต้องปรับราคาขึ้นตามเหล็กคันนี้มีกล่องเครื่องมือให้พร้อมค่ะ
เดี๋ยวจับให้โชว์
เดี๋ยวช่างเพิ่นจะดำให้เบิ่งค่ะ อ่ารุ่นดำของช่างบอยเพิ่นจะออกแบบใหม่ตรงนี้ก็คือแกะกิบล็อกออกค่ะจะมีสลักแบบนี้สองฝั่ง นี่ค่ะ ลักษณะการดำเดี๋ยวช่างเพิ่นจะส่งคลิปวิดีโอให้เบิ่งค่ะกับประมาณนี้ค่ะ อ่ามันจะดำได้องศาของช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้มันเหมาะเด้อค่ะคือดำก็คือหมดเลยค่ะดำลงไปแบบเพราะว่ามันจะค่อนข้างสูงนิดนึง จะมีไม้ค้ำดำให้ คันนี้กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบยาวสามเมตรสูงเมตรหนึ่งค่ะล่าวบนถอดออกได้คือเก่า บ่ว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบ่ดำช่างเพิ่นก็จะซับพ่อให้แบบนี้ค่ะเพื่อความแข็งแรง กล่องเครื่องมือนี่ก็ มีที่ล็อกกุญแจให้พร้อม ของช่างบอยเพิ่นจะออกแบบให้พ่วงรถไถที่ส่งลูกค้าทุกคันจะเวลาใส่กับรถไถลูกค้าแล้วข้อมันจะเสมอกันข้อมันจะบ่แอนลงหรือว่าเชิดขึ้นเด้อค่ะ เอฟ ซี คนใดยังติดที่ติดติดตามทุกๆคลิปค่ะยังบ่มีใส่ก็ให้โทรมาสอบถามช่างเพิ่นได้เด้อจ้าเบอร์โทรช่างบอยศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งค่ะ
เสียงเรื่องมากๆเลย
ไข่ขันว่าอยู่ไกลอูกับจะลากมาส่งทันทีแบบนี้แหละค่ะกะว่าบ่เอื้อนก็คือว่าเขาให้ไป ขุดมันใส่เลย
โกสมนะครับ
อันอยูมมทาพานี่ค่ะบ่บ่ได้อยู่ในโกสุมดอกเนี่ยอยู่มมทาแม่นอยู่หย่อนหย่อนมาทางแม่มันบ่ไกล
อืมบ่ไกลบ่
เปิดข้างให้ดูหน่อยสิ
แม่นครับ
เปิดข้างได้ ใครว่าท่านได้มีกะสั่งเด้อจ้า บอก เอฟ ซี กันแม่
แม่น
เป็นตะไดออเดอร์อีกจักซี่หาขั้นประจาทางนี้
ก็ตรงตรงตรงอีกบ้านหนึ่งก็ไปส่งมา
อันก้อนหอดบ้านแม่พ่อเลี้ยวเขามาแม่นบ่จากถนนใหญ่แม่นบ่บ้านอีหยังจำบ่ได้
เจอวัดไหม
อันที่ว่าอยู่ข้างๆวัดไหม
ที่วัดตรงโค้ง ที่เขามาจากปากทางมีอยู่วัดหนึ่งใช่ไหม
ลืมซื้อ แม่น